ผมไปไหนเอ่ย เอานูโว6ชัก5ไป โอ้ ไปได้เลยเฮ้ย6ชัก5ครับผมโคตรแรงบอกก่อน อ๋อรถจ้างหนึ่ง เอาแล้วฮะพ่อ6ชัก5ที โอ้โห เอาจัด สุดนี้ ไปด้วยก่อน รอด้วย
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands up. Pense à moi, c'est très bien. J'étais dans la forme, mashallah. On fait le tour du monde, machallah. T'es pas comme les autres, machallah. Tu penses à moi, c'est très bien. J'étais dans la
เดี๋ยวพี่ชายผมไปไหนเอ่ย เอานูโว6ชัก5ไป โอ้ ไปได้เลย <laughs> ไปไหน
ไปครับพี่น้องขี่รถเล่นไป
ไปที่ไหน
ลำเลียง
ฮะ
ลำเลียง
ไปโอ้ยได้คลิปเฉยเลยเฮ้ย6ชัก5ครับผมโคตรแรงบอกก่อน อ๋อรถจ้างหนึ่ง นี่นะครับโอ้ยไปไม่ถึงน้ำตกอ่ะทุกคนไม่เป็นไรลองถ่ายแบบขากลับดูบ้างนะครับ เอาแค่ขาเข้าก็สวยขากลับก็สวยแล้วทุกคนนี่เดี๋ยวค่อยมาถ่ายจากจุดเมื่อกี้นะครับเข้าไปอีกทีนึง โอ้โหจากห้าเขาไม่รอผมเลยอ่ะโอ้โหผมกลัวไม่ทันเลย สายพานด้วยบิดก็เด้งเร่งก็ลอยอ่ะของผมไม่ต้องรอรอบไง น่ากลัวจริงทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรถ ช่างในกกกายแล้วพี่หนึ่งนะครับ ที่ทำรถคันนี้ให้ผมเจ้าบอกเธอ อ๋อ เสียดายอ่ะดูเขาเบิ้ลเลยเสียงดังใช่ป่ะ ผมก็ชอบสายพานนะเวลาทำเครื่องมาทำชักมาด้วยนะ ถ้าไล่ไม่ดีๆนะทุกคนเบิ้ลนิดเดียวอ่ะเสียงขาดเลยอ่ะพุ่มพุ่มเสียงมันจะน่ากลัวว่ะเตะจังหวะเอ้ย รถเกียร์เราอ่ะดูเขาไม่นิดเดียวไปเลยดูผมดิ เนี่ยที่ผมบอกก็ไม่รู้ว่ามันจะย้อนแสงหรือเปล่านะครับ เอาโค้งมาแล้วจ้า ว้าวฮัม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  มาดิ57ชักเดิมพวก6ชัก5ผ่านหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ตัวแรงประจำหมู่บ้านครับผม ผมไม่ค่อยเจอเด็กแว้นที่แถวนี้สักเท่าไหร่นะส่วนมากเขาจะทำงานกันหมด หรือเขาไม่ค่อยออกมากันก็ไม่รู้ โอ้อากาศเย็นเนอะาก <laughs> แกงหมา พอดังเจ๊ง อยากชอบเลยอ่ะ ครับผมน่าอยากจะทำอยู่นะ574วาทุกคน ไม่รู้ว่า574วาหรือว่า57ชัก5จะมาก่อนนะครับ ตอนนี้ขาดทุนทรัพย์อยู่ เอาไปทีละอย่าง ต้อง support เจ้าตัวน้อยด้วย ตรงนี้งบน้อยครับค่อยๆเป็นค่อยๆไป แปนปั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 นแปน โอ้ย ก็เทโค้งได้ไหมเทผมเทไม่ได้ปะ จากนี้ไปลำเลียงไม่แน่ใจว่ากี่โลนะครับผมแต่ก็ยังน่าจะอยู่เขตอำเภอกาบบุรีนี่แหละ เพราะว่าจากตลาดตัวตลาดนะครับมาถึงทางเข้าหัวกายเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ3 กิโลได้นะครับ 3-4 กิโลประมาณนั้น โอ้โหโอ้โหใจเย็นเด้อ ไม่รู้ว่าพี่หนึ่งรู้จักใครผมรู้จักหมดอะตอนเนี้ย โอ้โหบิดแกบิดนิดเดียวจริงอะดูเลย ผมกลัวไม่ทันเลยอะ ไปรุ่นไปรุ่น ขอฟังเสียง6ชัก5นะครับ เฮ้ย <laughs> เอาเรื่องเอาเรื่อง ถือว่าใช้ได้เลยฮะ ผมไม่แน่ใจว่ากล้องผมอ๋อได้อยู่ ถือว่าคลิปนี้เป็นยาวๆไปเลยเนาะ เดี๋ยวค่อยถ่ายทางเข้าไปอีกนะครับ จากตรงที่ผมเลี้ยวหัวกลับเมื่อกี้นี้ โอ้ปั๊มเป้ามามันก็รอบมาช้ากว่าเดิมนะแต่ก็คือมันมาไม่ตามมือเท่าไหร่แต่ว่าใช้ได้อะ โอ้ยผมตัวเล็กว่ะเอาเรื่องมาจัด พี่หนึ่งเอามาเทสอะคือพี่หนึ่งตัวใหญ่ไง กินขยะ <laughs> หอมฉุย ครับผมตอนแรกผมคิดว่าพี่เขาจะย้อนสอน โอ้สุดยอดจริงเสียง 6 จาก 5โอ้โหขี่วันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย ของเราก็มาเหมือนกัน เรามันรถโลครับผมของเขามันรถเมตร แต่ของผมว่าเตอมันยังไอ้นั่นอยู่ เปิดไฟเลี้ยวผมแม่งทางขวาหน้าไม้ทางซ้ายอ้าว ขอตรงพี่ มาแล้วฮะพ่อโมจาก5 ที โอ้โห เอาจัด สุดชีวิต ไปด้วยก่อนหลอด้วย แต่ได้หน้าไม้ไม่ขึ้น โอ้ ทางมันไม่ตรงนะมันคนเขียว ถ้าทางตรงไปหน่อยเหมาะเลยทุกคน แต่ได้ไม้ผมไม่ขึ้นไง ไปได้เลยอ่ะ โอ้ย แป๊บเดียวไปยาวเลย โหอากาศโคตรดีฮะ ผมไม่ได้ขี่รถเล่นแบบนี้นานแล้วนานมาก จะ6 ปีได้แล้ว ไม่ถึง จะ4 ปีได้แล้ว ตั้งแต่อายุ14 15ฮะ <laughs> เนี่ย พี่นำเลย ฮะ อ๋อแต่ แต่ได้ไหมไม่ขึ้น <laughs> ถ้าขึ้นน่ะลอยเลยอะ โอ้ยผมซัดขนาดนี้คือ ไม่มีก้างไม่มีแก๊กอะไรก็ถือว่าใช้ได้ทุกคน เหมือนลองไปในตัวด้วยนะครับผมตอนแรกกะว่าจะขี่รถเล่น โอ้จะฆ่าดิ ข้างหลังว่า โหโคตรมันโคตรหนุกวิ่งกับ6จาก5ฮะ นูโวสายพานในตำนาน ถือว่าใช้ได้นะ น้ำมันเครื่องผมไม่รั่วด้วย รั่วบาดจะค่อยไปดู โอ เคครับผมอันนี้พี่เขารับสาวไปแล้ว โอ้ถือว่าใช้ได้ทุกคนวิ่งอยู่นะ เอาเรื่องเลยอ่ะ ขยี้มันเลยบอกก่อน57 วาล์วเดิมฟักเบ้าล้างหน่อยหนึ่งนะครับไม่ได้ฟักเยอะก็ถือว่าใช้ได้นะแคมก็คือแคมแต่งมาแล้วนะผมจากทางร้าน ตามสเต็ปที่หนึ่งเลยครับผมจัดให้ฮะเขาบอกว่าเหนียวเอาไว้ดันโลข้ามจังหวัดเลยประมาณเนี้ย แล้วผมเพิ่มสายระบายไปด้วย2 เส้นนะครับ มันน่าจะช่วยกันได้อยู่มั้งผมว่าสายระบายที่ผมใส่มานะ ขี่เล่นกับพี่หนึ่งโคตรมันเลยทุกคน แล้วพี่เขาก็ไล่รถโลมาด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดแกบอกว่าไล่มาแบบดันโลอ่ะแต่ไม่รู้ว่าระยะเท่าไหร่นะถึงจะหมด แต่แกตัวใหญ่ขนยากนะผมไปขี่ก็คือขนง่าย โอเคครับผมวันนี้ก็จะขี่ธรรมดาแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตรงที่ผม เลี้ยวหัวกลับมาเมื่อกี้ครับผม Let's go ก่อนกลับบ้านครับนะครับ6จาก5โอ้ยเอาเรื่องเว้ยดึงใช้ได้เลยอะ โอ้ย นี่รถตัวเองวันนี้มาขับรถพี่หนึ่งดูบ้างนะผมรู้สึกว่านูโวมัน body ค่อนข้างใหญ่นะดูดิ เพราะว่ามันเต็มอะมันเต็ม body ของมันอะ แล้วผมก็สวยเหมือนกันนะ อยากได้แบบ โหลดหน้าไอ้โหลดหลังลงสักหน่อยนะผมประมาณ300 มิลอะ กำลังได้เลยเห็นเขาฮิตกัน อันนี้นูโว6จาก5ครับผม มันยกล้อขึ้นไหมวะ น่าจะยกไม่ขึ้นนะรู้สึกว่ากลางมันบอดๆอยู่นะผม ก็ขี่เล่นๆกันครับผมก็เริ่มดึกแล้วไอ้มันเริ่มดึกว่ามันเริ่มมืดแล้วนะครับผมไม่อยากจะสวิสวานมากเดี๋ยวชาวบ้านด่าเอา โอ้โหบิดนิดเดียวมาเลยอะ ผมชอบเสียงท่อเบิ้ลนิดเดียวมาเลยปั้นปั้น หายปะ ถ้าไม่มีบ้านคนแล้วผมกระแทกยกล้อไปแล้วนะ ของพี่หนึ่งบอกว่าไม่ต้องจูนเก็บอีกหน่อยนะครับของพี่หนึ่ง คือรถมันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ เดี๋ยวครับผมจะไปเจอกันที่บ้านครับ โอ้โห รถโลครับผมไล่มา เสียงท่อคือแบบนิดเดียวไปเลยอะ อยากกระแทกยกล้อจังเลย ไมล์ขึ้น80 60โอ้โหดึงจัด โอ้ ยกล้อได้ไหมคันนี้ เดี๋ยวขึ้นไหม มันไล่รถโลอ่ะ ไปหาพี่จงที่ไหนอ่ะ
ไปรดน้ำเรียนแล้ว
ครับ เฮ้ยยกได้เว้ย กูตะวันเอียงข้างอ่ะอุ้ยขวดน้ำท่อมหล่น <laughs> เอาเรื่องจัดยกน้ำท่อมหล่นเลยฮะ เก็บก่อนเก็บก่อน รถบอดี้น่าจะใหญ่ด้วยแหละมันยกไม่ขึ้นอ่ะ เอาละครับผมคลิปนี้เราก็ได้ครับ6จาก5กลับบ้านครับทุกคนอันนี้ผมบิดอยู่แค่70นะ ไม่รู้ไฟอ่อนหรือเปล่าแต่ก็ความเร็วมันน่าจะได้อยู่แหละ คือใช้คันเร่งนิดเดียวเองนะครับผม พี่เขาบอกว่าไล่รถโลมาดูดิ โอ้โหบิดนิดเดียวขึ้นโคตรไวเย็ดเข้ เอาเรื่องจัด ถือว่าใช้ได้เลยนะ6จาก5ทุกคนไม่ใช่ลูกเล็กๆนะ ไม่ได้คือผมบิดไปแล้วหน่อยนะ ไปเลยอ่ะ80แล้ว เห็นว่า โอ้เดี๋ยวเอาไม่อยู่ ตังมันโค้งเกิน ไปเจอพี่ชายผมแล้วไปไหนครับ
ไปขึ้นต่อเนาะ
ฮะ
ขึ้นต่อครับ
ขึ้นเขาอะ
ครับใช่ครับ
อ๋อบ้านพี่อยู่หลังนี้ใช่ไหม
เนี่ยนะครับพี่
เดี๋ยวว่างๆก็มาเที่ยวหาครับผมกลับบ้านก่อนครับผม
ครับ
นิดเดียวไปเลยอ่ะ ขอบคุณมากครับ <laughs> โอ้ย โอ้เอาเรื่องฮะ โอ้ดูดิ โอ้โคตรแรงเย็ดเข้แค่นี้ขึ้น100ทุกคน สุดจริง ผมใช้คันเร่งนิดเดียวนะ คือลูกมันใหญ่นะครับผมก็คือปิดนิดเดียวมันก็รอบมันก็มาเลยอ่ะ โอ้เอาเรื่องจัด แล้วบอกเอาไปขี่เล่นหลังถนนนะคงจะมันน่าดูเลย นี่จะถึงทางเข้าบ้านแล้วผม ลองดูนะทุกคนเราผมใช้คันเร่งนิดเดียวนะดูนะ ดูดิ จะไปอย่างเดียวเลยอ่ะ โอ้โหเอาเรื่องจัดสุดยอด โอ้ชักห้า แต่ความแรงมันเป็นเรื่องปกติสำหรับผมอยู่แล้วไงมันไม่ได้อะไรอยู่แล้วแค่นี้6ชัก5ไม่ได้เกินมือผมหรอก ผมเคยจะขับโซนิก70ชัก14เมื่อก่อนนะรถพี่ชายผมนะคนรู้จักอะ ก็ดึงมันจะดึงมากกว่านี้นะเพราะมันชัก14นี่มันชัก5คือขับง่ายๆแล้วผมรถแรงๆอะ โอ้โห เรื่องจัด <laughs> คันนี้ยกไม่ขึ้น <laughs> แรงหรือเปล่ายกล้อไม่ได้อะไรเนี่ย โอ้ โหดึงอย่างเดียวเลย โอเคครับผมเราก็มาถึงบ้านกันแล้วนะฮะ คันนี้ดับเครื่องเลยคันนู้นสโลว์ไว้ก่อน <laughs>
ไปอยู่ตรงไหนมา
ฮะ
ไปตรงไหนมา
น้องอะไปสุดน้ำตกเลยครับแล้วก็ขี่ลงมาแล้วมาเจอพี่นี่แหละ ก็ถือว่าครับพี่
ใส่เฟดดิ้งดันลมพี่ว่าช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่า
ใช่ครับ
ได้อยู่นะพอตัวอยู่นะที่มีมันก็ได้สุดอยู่
ได้ ครับผม นี่แหละ57ก็จะประมาณนี้
เอา เวอร์ชันแรกที่แก้ไขก็เอาได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะพี่ว่า
ใช่ครับผมสโลก็เครื่องไม่ได้ดังส่วนมากมันดังก็ไอ้นั่นแคม ดังแคมก็ปกติ
ไอ้ดังที่ดังมีปัญหาดังไอ้ตัวกระเดื่องตั้งวาล์วถ้าน็อตนั้นเป็นของเทียมมันหวานอยู่แล้วที่เลนใส่มา
ครับผม
แป๊บเดียวแป๊บเดียวดังแป๊บเดียวดังแต่นี่ของแท้โซนิกไม่เหนียวอะ
อ๋ออันนี้พี่หนึ่งเอาน็อตตั้งวาล์วของโซนิกมาให้ มาใส่ให้นะครับเป็นของแท้ด้วย จัดไปครับทุกคนอันนี้มันก็ดังอยู่แต่มันดังน้อยกว่าตอนแรก
มันก็ดังปกติของรถแต่งนะมันประมาณนี้ถือว่าเงียบมากเลย
ครับ ใช่ครับผม ถ้ามันดังโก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 อะ
เนี่ยถ้าจะให้ได้เสียงนิ่มอีกนะเสียงตัวนี้เป็นของแท้นะ ตัวดันโซ่เราดีนะอันนั้นมันของธรรมดา
ครับผม อันนี้ดังก็ดังโซ่หล่อลิ้น
เนี่ยพี่ว่าหมอกกี่ไม่รบกวนชาวบ้านเลย
ด้วย แบบนี้นะ
เออมันเสียงไม่แป๊ดเลยนะ
ใช่ครับแต่มันก็ดังอยู่นะ <laughs> เมื่อกี้
ดังอยู่แล้วดัง กังวานนะ
ใช่ครับ
แต่ขับเองฟังไม่รู้อะ
ใช่ครับ แต่ก็นี่นะครับผม57ชักเดิมนี่
นี่ถ้าสโลอยู่นิ่งแบบนี้หน้าวาล์วที่เราทำความสะอาดกันนะมันเรียบเรีย
ชัก ใช่
ถ้าสโลสูงมั่งต่ำมั่งดับมั่งก็วาล์วรั่ว
ครับแต่อันนี้ไม่รั่ว
ไม่รั่ว
อันนี้มีเบิ้ลบางครั้งที่ว่าน้ำมันเครื่องออกเอ้ยฟันออก
เนี่ยพี่ว่าเอาสปริงเหนียวเหนียวใส่เข้าไปให้ตึงสักหน่อยมันจะได้เนี่ยสโลมันลงช้าอยู่
ใช่ ก็เมื่อกี้นะครับเอาไปซัดกันมากับนูโว6ชัก5ดันโลมาไปแกช่างโดนเองอ่ะ <laughs> เล่นๆขำๆนะไปครับผมก็57พอได้วิ่งนะพี่ step เนี้ยนะ
ใช่
มันต้องเอาสเตอร์ลงสักฟัน2ฟันนะครับเพราะผมอะไล่สเตอร์15 34อยู่ คันนี้ก็ไล่เม็ด หนักใช่ไหมพี่คันนี้
ใช่ชั้นไว้
ละรถดันโลนะครับผม
แต่ถ้าว่า เอาไว้เล่นต้นก็เปลี่ยนเม็ดบอกก็แทะ
มันก็ได้เหมือนกันแต่นี้รถดันโล
แต่ไอ้หูแท่นเครื่องของพี่ชอบแตกอันนี้ แต่ก่อนนี้ไว้เล่นแทกรอยแทกรอยนี้หูแท่นเครื่องมันแตกนะ
แรง ครับ
เพราะว่าใจแข็งมีโอใช้โชคเยอะ
มันรับแรงกระชากไม่ไหวนะ นี่ slow อย่างเงียบอ่ะ เอาเรื่องจัดครับผมก็โอเคครับผมเดี๋ยว slow ทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคาบูครับผม
ย่างหัวแล้ว
<laughs>
ย่าง